สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan Juke 1.6V เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถออกแบบมาดีไซน์ทันสมัยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction ค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะขนของได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากๆเลย เบาะก็สามารถพับได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังต่างหากค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan Juke 1.6V เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ